ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกแบบ happy นะคะ เพราะว่าลายเริ่มชัดแล้ว แล้วก็เห็นความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงเลย ตั้งแต่ทำ Sexy Line นะคะ รู้สึกว่ามีกำลังใจในการดูแลหุ่นให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ แพรเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยดูดไขมันอ่ะก็จะแบบเฮ้ยท้อการลดความอ้วนอะไรเงี้ย แต่ของแพรเนี่ยพอมาทำ Sexy Line ปุ๊บ มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ แล้วก็กลายเป็นว่าเราไปควบคุมอย่างอื่นตามไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบอยากจะรื้อชุดว่ายน้ำเก่าๆ ที่แบบเรารู้สึกว่าเราใส่ไม่ได้แล้ว หรือว่าต้องใส่ one piece อะไรเงี้ยค่ะ หรือกลับมาใส่เป็น two piece ได้อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแอบทำที่บ้านแล้วแหละ ลองชุด fitting ชุดอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณหมอก็บอกจะเห็นผลชัดสุด ขอประมาณเกือบ สอง เดือนอะไรเงี้ยค่ะ พอทำ Sexy Line เนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีกล้ามเนื้อเหมือนคนเล่นซิกแพคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้เราไปเล่นท้องล่างเพิ่มขึ้น เพื่อที่รับกับ Sexy Line ที่เราทำมาก็ชอบมากๆเลยค่ะ ตามดูนะคะว่า Sexy Line ที่แพรทำออกมาเนี่ยจะบางและเซ็กซี่ขนาดไหน เราติดตามนะคะ